สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99 บริษัทโกโซเชียลจำกัดโดยนายสิทธิรุเสถียรจารุพงษาประธานกรรมการบริหารจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล GOSOCIAL LIVE CONCERT เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคอนเสิร์ต Music Live Session รูปแบบใหม่ที่มีความคมชัดไวแบบเรียลไทม์ถ่ายทอดสดทั่วโลกพร้อมระบบแสงสีเสียงจัดเต็ม โดยรายได้ส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้จะนำไปซื้อชุด PPE และอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด -19 เพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ
ที่มาของ Go Social นะครับคือจริงๆอย่างนี้นะครับว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับเราได้พัฒนามาจากตรงนี้มาประมาณร่วม 3 ปีนะครับโดยงบลงทุนที่เราลงทุนมาเนี่ยนะครับประมาณ 70-80 ล้านนะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราตั้งใจนะครับสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังก็คือเรื่องของ โซเชียลมีเดียซึ่งเราอยากเห็นโซเชียลมีเดียเป็นของคนไทย 100% นะครับต้อง คอนเซ็ปต์คือต้องพัฒนาด้วยคนไทยนะครับแล้วก็เด็กไทยเป็นคนพัฒนานะครับตรงนี้นะครับเราจึง ทุ่มทุนแล้วก็ มุ่งหวังที่จะทำให้สำเร็จนะครับ คอนเซปต์ของแชทช็อปชมเชียร์ก็คือเรามีผมใช้คำว่าเรามีทุกรูปแบบนะครับที่ อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวนะครับแชทก็คือเป็นการสามารถที่จะ สื่อสารหรือคุยกันได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็สามารถที่จะ โทรหากันได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ตัวช็อปก็เป็นรูปแบบของการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแต่ในการช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากการช้อปปิ้งแบบทั่วไปนะครับซึ่งเราตรงนี้เราเป็นแพลตฟอร์มที่เราพัฒนามาเป็นรูปแบบของอีคอมเมิร์ซที่ใช้คำว่าเป็น Entertainment E-commerce คอนเซปต์ก็คือ ซื้อไปชมไปชมไปซื้อไปนะครับตรงนี้นะครับคือใช้คำว่า Entertainment E-commerce ซึ่งจะแตกต่างจาก ซึ่งแตกต่างจากพวก ช้อปปิ้งทั่วไปที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์เป็น อีคอมเมิร์ซทั่วไปนะครับเราจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงตรงนี้ครับ ในไตรมาสแรกนี้นะครับเราคาดหวังไว้ว่าอย่างน้อยนะครับในไตรมาสแรกของปี 2020 นี้นะครับ2022 นะครับก็คาดหวังว่าอย่างน้อยต้องทะลุ 1 ล้านคนอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับ